ว่าเราอันนั้นคือตำแหน่งในพระบูริสัตพระวิษณ์ดอนชาตุมีมองมองสองหน่วยนี่เอาสิปั่นโม่เนี่ยมองมองสองหน่อยน่วยหน่อยกับหน่วยใหญ่เนี่ยเขาจะเอาหน่วยอะไรให้โม่เอาเขาจะเอาหน่วยอะไรให้โม่เอามีหน่อยหน่อยหนึ่งหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งเนี่ยเอา เอาสิปั่นโมบาเนี่คือถึงปันนป่นโมนี่เอาสิปั่นหน่วยใหญ่บ่ให้หรือปันน่นหน่วยลอยให้น่าสมมติว่าว่าอะเนี่นนยอาหน่วยใหญ่ให้ดีจะบ่จะได้บ่นั่ยนะ ตอนปั่นของนี่ละตอนแบ่งปั่นมูนี่ละนั่นละอืมดใจหนึ่งขึ้นเสียสาระใจนึ่งนี่หวงไว้นั่นนละพระเวทฉันดอจะช่ชกมันออกมาเขาสิเชื่อไปเม้กเม เอาที่เสือเวทเอาที่เสือพระเวทสันดรนบ่ใด้ใจเฮ้านะเรื่องเฮ้าที่เสือสู้ศพสุดท้ายมาั่งพระเวทสันดรนกับู้ศพก,ก็คือใจนึงอยากให้ท่านใจนึงสินดีที่เหนียวจิปั่นโมจิปั่นน้อยใหญ่ให้หรือปั่นน้อยน้อยให้เอาน้อยใหญ่หให้เด็กมันเ่าเครื่องหนึง่งเด้ ในใจนี่มันสองเจ้ของเใจมีสองเของมีดีกับชั่วอมีบุญกับบาปมีกัลยาณนมิตรกับอัมมิดนั่ล่ะอาผู้หนึ่งเป็นมิดแทร์ผู้หนึ่งเป็นมิดเทียมอืมในใจของเขา ผู้ดีก็มีผู้บดีก็มีมันเขาจะเลือกคบไปนนะครับถ้าเขาคบคนดีก็ใจดีใจงาำใจมีศีลใจมีธรรมใจมีเมตตาเขาคบคนสวยในใจนั้นใจโลภใจโกรธใจหลงใจอิจฉาใจพยาบาท แลาวคมคนชั่วมันนี่ในใจเขาเนี่ยมันมีเบ็ดตุวอย่างนะเ้าสือยาคบขาสว่าคมกับไผ่ในใจเจ้าของนะเนี่ย่าการงานใดก็ตามเนี่ยคบคบคนพันพันพาไปหาพิษคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะความดีสะสมไปเรื่อย คืนถือว่าความชวเนยหลาตลอดชีวิตอันใดเป็นความดีนี่ก็ะทำตลอดชีวิตเธอขาดชีริขาดปัญญาขา,ขาดทินขาดธรแล้วในการงานนำดาๆเรานั้นตนี้ธรรมะการทำงานนี่คือธรรมะทำด้วยความสนุกสนานเบิกบานใจ การทํางานเดียวเพิ่มความมีประโยชน์เพท่าทำใหความมีประโยชน์ขยา,วายวทย์ธรรมาสังขารานิจาสังขารเท่าไมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดาอัามาเดนนะสัมปันิคาติตขอเถิดทลาไรจงอยังตนยังประโยชน์ตนเบื่อในถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาณเถิดยันจะตื่นเช้ามาในเราในช่วยเหลือใครหรือย,ยัง เราเป็นผูดด้ใดให้หรือยังให้ทานคนกินมีศีลก่อน,นไปดูใจก่อนนอนก่อนหลับก่อนนอนนั่นไหวผ่านสวดมนต์ดูใจจริงกนว่าวันนี้การกระทำของเราผิดห้องต้องติดคำเกินศินข้อนายหรือไม่คำพูดของเราเนี่เป็นคำพูดที่ ไปเบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ทําให้คนอื่นเขาเศร้าใจหรือไม่ความคิดของเราจําผิดผื่นหรือไม่อสํารวจรวดูความผิดพ่องความบกพร่องฐานจิตปรากฏขึ้นพอไปเห็นแล้วว่าโอ้เนี่ยมันผิดถินนะไปเบียดเบียนเขานะจากนี้ไปเราต้องสํารวม กิริยาอาการต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดไม่มีขึ้นภายในใจของเราการกระทำของเราจะไม่ทําให้คนอื่นเดือดร้อนคําพูดของเราจะไม่พวดให้คนอื่นเดือดร้อนความคิดของเราจะไม่คิดทําให้เกิดความเดือดร้อนให้ตัวตนตเองและผู้อื่นกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม กายกรรมสามไม่ฆ่าสัตว์ไม่รับทรัพย์ไม่เบ้อผิดในกรรมเนี่ยสามประการน,นี้อาศัยกายเป็นผู้กระทำวจชีกรรมสี่ไม่โกหกไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจอ้อไม่ด่าทอคำายาประม็อกเงดเว้นงดเวินกันโกหกงดเวินกันส่อเสียดงดเว้นกันเพ้อเจอ้องดเว้นวกันด่าทอคำายาประมก มโนกรรมสามไม่มีจิตละโมกเพ่งเล็งเอาของผู้อื่นไม่มีจิตใจเจตนาเอมคิดไม่ดีต่อผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่นมีจิตใจตั้งมัน่นมีความเห็นตรงตรงงรร่อทรรมรงค์ของธรรมะเรียกว่ามโนกรรมสามเห็นทั้งสามอย่างนี้กายวาจาใจนี่ลงมาหา กุศลก็มาบทสิบนะกุศลก็มาบทสิบนี่อะไรจะมาทำได้พระอริยเจ้าทำไดรบอกมิเวีนเห็นนั้มาดูกายวาจาใจของเราดูกายดูวาจาดูใจของเราเนี่ยเบื่อใจเจ้าของตลอดเนี่ยทางนอกนี่ห้องมุจางเบอด์่ะมันหัวเที่ยงมันมันโค้งรอก เหลือเรื่ังทางในเนี่ยทันน n รูสัตยังยึดมันถือมันโย่่ทางในคือยังคือกายกับใจเขาห้านี่หละเนียถ้า,าอันท่านดานำไปได้เป็นภาระประันหนไม่ได้ใจนี่หละยังยึดถือร่างกายโย,ย,ย่ยังย,ยยงยึดถือจิตยึดถือใจโย่เห็นแล้วจสปล่อยวางได้ ก็ต้องเห็นความบวเถียงเป็นทุกข์เป็นหน้าตาในกายในใจเราเนี่ยเอาในเห็นเอาใจเห็นเอาจิตเอาใจเห็นเห็นด้วยจิตเห็นด้วยใจเห็นด้วยสิปัญญาในจิตในใจของเขามันก็ไปว่างไหมกายบ่เทียงจิตใจบวเทียงกายเป็นหน้าตาจิตใจเป็นหน้าตาไปยึดเอาเป็นทุกข์นะไม่อยากทุกข์ก็ไปว่างนะ นี่มันหวังสั่นนะมันจะถ่ายมากเลยมหมเบิงใจเดี๋ยวยขอเนี่ยทำผักของบุตรเจ้านี่สอนให้จิตใจของเฮาเนี่ยอยู่กับความทุกข์ใดเดือที่บ่เดือดรอดโดยที่บ่เป็นคุกนี่ทำผักเหตุแห่งจิตใจของเฮาเนี่ยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ โดยที่บทคุกนะม,มันเป็นสนนี้พออยู่ด้วยความเห็นถือสมาธิทอยู่กับโลกที่มีทุกหันบเป็ินคุกพอโบยมือถือมาได้บริเวณแก่ตัวใดนี้แก่นจใจหัวเฮาได้ดีเบิ่งใจเจ้าของแก่ใจเจ้าของเมื่อศึกษาเรื่องรอบเราดูจากปัจจุบันนี้ปัจจอกบัรไหม อันนี้จังด้วยความนั้นตามปัน้นออกไปปัน้นออกไปอันนี้ปัน้นออกไปทำไรบ้างใดอนาคตยังมาไม่ถึงทำไรบ่ได้ป,ปัจจุบันดูปุ๊บหลักปับปป๊บนี่ขั้นปั๊บเลยดีทันทีเลยดีก็มองเลยดีอืมท่านนี่ที่เขาไปวุน่นวายเนี่ยพอเขาไปวุน่ในวายจิตใจเข้าในไปวุน่นวายกับสิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อเราไปวุน่นวายมัน ดินน้ำลงไฟมันบดีมันสัวรอดดินน mm. ้ำลงไฟมันบดคูดบดเดือดร้อนกับไผ่ถึงราวันสองสันตัวเดนบกคนเหนือนางร่าากายเงินทองของสมบัติเฮาจะไปโกดไปเขียดไปโลภนะไปเขียดที่ดินดินน้ำลงไฟไปเขียดไดนบมานของโลภไปหวงเห็นยึดไจว่ามันก็เป็นของของโลกเป็นของของเฮาอืม สุดท้ายมันจิตขี้โง่ในใจของเข้าในวุ่นวายซะอีกมมันไม่โลภวุ่นวายดิใจเขาไปวุ่นวายกับโลกเด้ไปวุ่นวายกับเรื่องอื่นอวดดีนั่นเลยจะไม่ยงอื่นผ้าหนาจะรองมาแห้งละตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยสีเขียวสีข้างร่างปากร่างค้อนัางหนาล่างตางอาบหนำอาบใน ไทยหนักไทยเบาหาอยู่หากินเบิดเมื่อเบิดเว้นนะภาระรับผิดชอบเนี่ยเที่ยวกินแม่นปากทเที่ยวขี่แม่นขาว,วหววมือนไหวเห็นยู่เบิ้ดมือเบิดเว้นภาระเจ้าของเน,น,นี่ยพอแห้งแล้ววัตถีเนี่ยเลยจังเอาเรื่องบุคอื่นมาขึ้นมาขึ้นกินหัว มองจัดความจริงเนี่ยก็เลยเป็นทุกข์ขึ้นมาไปโทษเอื่อมาได้ไหมจสได้มันจะของโองเองเอารับรบอาไป